วันนี้ชักโครกของเราครับเกิดปัญหาอีกแล้ว แต่ว่าเกิดปัญหาตรงส่วนของตัวนี้นะครับนะ สายฉีดชำระตัวนี้ นี่ครับปัญหาคืออย่างนี้นี่ครับ น้ำมันรั่วฮะแล้วมันก็นองอย่างนี้ครับ นี่ไหลนองอย่างนี้เลยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yippy Yippy Channel นะครับ ช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีภายในบ้านนะครับ งาน DIY งานรีวิวสินค้าแล้วก็มี vlog ท่องเที่ยวด้วยนะครับ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่ยิปปี้นำมาเสนอนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูวิดีโอกันเลยครับอ่าครับวันนี้อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ ก็มีนี่นะครับนะเป็นสายนะครับสำหรับต่อกับหัวฉีดชำระเนาะตัวนี้ซื้อมา หกสิบเก้าบาทนะครับ นี่นะ ต่อไปนี่เป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นเทปพันเกลียว ซื้อมาเท่าไหร่เอ่ย สิบสองบาทนะครับ นี่โอเคแล้วก็มีประแจเลื่อนอย่างนี้นะนี่นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ชิปปี้จะเปลี่ยนนะครับ ก็เป็นหัวฉีดชำระตัวนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนไปเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆต้องปิดสต็อปวาล์วตัวนี้ก่อนนะครับนะ ไม่ให้น้ำมันไหลอย่างนี้นะครับนะอ่ะปิดเลยนี่น้ำถ้าไม่ปิดน้ำก็จะไหลอย่างนี้เพราะมันสายมันแตก ปิดเลยครับหมุนมาด้านขวานะครับอ่ามาในฝั่งนี้นะครับนี่อ่ะปิดพอปิดแล้วน้ำก็จะไม่ไหลแล้วฮะนะครับ ต่อไปเอาประแจเลื่อนมานะครับ ก็เลื่อนดูให้ขนาดมันพอๆกับตัวนี้นะครับนะอ่าลองเลื่อนดูขนาดนะหมุนกลับมาเข้าหาตัวเองนี้ครับนะหมุนเข้ามาอย่าลืมนะครับปิดสต็อปวาล์วตรงนี้ก่อนนะไม่งั้นน้ำไหลพุ่งเลยนะครับหมุนเข้ามาหาตัวเองนะเนี่ยพอมันคลายก็ใช้มือก็ได้อ๋อนี่ยังไม่สุดนะต้องหมุนให้สุดนะนี่นะครับอ่ะออกมาแล้วสายเก่าสายเก่าทีนี้แล้วก็หมุนหัวฉีดออกมาครับ อืม อ่า โอเคออกมาแล้วอันนี้สายตัวเก่าแล้วก็เอาไปทิ้งได้เลยนะเพราะมันใช้งานอะไรไม่ได้แล้ว สายมาเลยนะครับนี่ตัวนี้ แกะเลย ตัดไปเลย ดึงสายออกมา ดึงออกมานะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นรุ่นสเตนเลสนะก็จะดีหน่อยนะครับนะ อย่างนี้ครับ นี่ครับดึงจุกตรงนี้ออก แล้วก็หัวฉีดชำระใหม่นะครับนี่ เดี๋ยวใส่มาอย่างนี้นะครับนะ แต่ว่าเราพันเกลียวจะจริงๆจะพันไม่พันก็ได้นะแต่ว่าพันสักนิดนึง แต่ไม่พันไม่ต้องหนานะครับนะพันแบบบางๆ พันเกลียวนิดนึง พันแบบบางๆ ปึ๊บ อันนี้พอ ครับ พันบางๆปึ๊บอ่ะ แล้วก็มาใส่ในนี้เลยนะครับในหัวมัน นะครับอ่ะหมุนเลยหมุนเข้าไปเลย หมุนให้แน่นเลยนะครับ แน่นเท่าที่จะแน่นได้เลยอันนี้ต้องออกแรงหน่อย ออกแรงนิดนึงครับ นะ โอเค อ่ะ ตอนนี้ได้แล้วนะครับ เก็บไว้ก่อน อ่า ต่อไปตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ เอาดึง มาเสียบที่ตัวนี้ นี่ครับง่ายๆนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใส่แล้ว ก็อยู่ ครับแล้วก็ขัน ด้วยประแจครับ เอาให้แน่นเลยนะครับ อันนี้เวลาหมุนก็หมุนไปคนละด้านนะหมุนไปฝั่งนู้นนะครับนะ นี่นะหมุนไปฝั่งนี้ อ่า ตอนนี้ข้างในมันมีลูกยางอยู่แล้วนะครับนะก็ มันจะทำให้ไม่รั่วซึมแล้วครับ ให้แน่นเลย นี่โอเค สักรอบหนึ่ง อ่าโอเค เรียบร้อยแล้วครับแล้วนี้เปิดนะครับ ก็หมุนมาด้านนี้ กดน้ำอ่ะหมุนมาด้านนี้ปุ๊บ เปิดแล้วแต่ความแรงเลยนะนี่นะแล้วแต่ต้องการความแรง ครับ เทสดูเพื่อนๆนี่ครับ มาแล้วนี่ครับ โอ้น้ำแรงเลย นี่ครับ นี่ครับน้ำไม่ไหลแล้วนะ น้ำไม่ไหลไม่รั่วแล้วนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะครับนะก็ไม่ยากนะครับนะ ถ้าชอบวิดีโอแนวนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามไว้นะครับกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ